อุ๊ยนางแบบอาชีพมาอีกแล้วล่ะค่ะ กับภาพสวยๆของน้องลิซ่า เธอมาโพสท่าขายน้ำหอมให้กับทาง Celine อีกแล้ว แต่เอ๊ะท่าโพสเนี่ยของแม่ค้าน้ำหอมเออมันก็คล้ายๆกันกับเจนนี่หรือเปล่า หรือว่าแม่ค้าน้ำหอมเขาต้องโพสท่านี้กันคะอ่ะแอดก็แซวเล่นขำๆนะอย่าคิดมากค่ะ ก็เห็นว่ามันคล้ายๆกันนะ ก็เลยนะคะ เอามาให้ดูค่ะส่วนคลิปนี้นะคะจะพามาดูเกี่ยวกับอัลบั้ม Born Pink ในญี่ปุ่นเวอร์ชันไหนนะคะขายดีที่สุดค่ะ เห็นเขามีการรายงานออกมานะคะ บอกว่า popular ที่สุดค่ะ ต้องอันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเวอร์ชันลิซ่านั่นเอง ขายดีอันดับหนึ่งค่ะ ตามมาด้วยเจนนี่อันดับสอง พี่ซูอันดับสาม แล้วก็โรเซ่อันดับที่สี่นั่นเองค่ะ และในบทความนะคะยังพูดถึงลิซ่าอีกด้วยนะคะว่า เธอค่ะเรียนการเต้นมาตั้งแต่ยังเด็ก มีความสามารถในการเต้นค่อนข้างมาก เธอเป็นนักเต้นหลักแล้วก็เป็นแรปเปอร์นำของวง blackpink และไม่มีการพูดเกินจริงค่ะ ที่จะบอกว่าการแรปของลิซ่าเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของ blackpink รวมถึงการเต้นของเธออีกด้วย เธอค่ะเป็นน้องคนสุดท้องใน blackpink และลิซ่าค่ะ ก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส และก็มีเสน่ห์อยู่เสมอ ลิซ่าค่ะยังเป็นทูตระดับโลกให้กับ Bulgari และก็ Celine เธอนั้นรัก Celine มากๆนะ จนสวมใส่มันแม้แต่ในชีวิตประจำวันของเธอค่ะ ส่วนตัวของเธอเองนะคะ ก็ยังดึงดูดมีเสน่ห์ค่ะในด้านวงการแฟชั่นอีกด้วยนอกจากรูปร่างหน้าตาของเธอนะคะ ในฐานะไอดอลแล้วเนี่ย เธอก็ยังมีบทบาทค่ะในอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม เช่นนะคะ การเป็นนางแบบให้กับนิตยสารต่างๆ ดังนั้นค่ะจึงมีโอกาสมากมายนะที่จะได้เห็นเธอ รวมถึงความชื่นชมในรูปลักษณ์และก็รสนิยมของเธอนะคะ อาจจะส่งผลต่อความนิยมของ blackpink ในปี สองพันยี่สิบสอง ในญี่ปุ่นนี้อีกด้วย ก็แปลคร่าวๆค่ะ รวมๆได้ว่าน้องเล็กค่ะ ก็คือหัวใจของ blackpink นั่นเอง เธอค่ะฮอตแล้วก็ป๊อปมากๆเลยนะคะ ถามคนญี่ปุ่นทีไรค่ะ ก็เลือกลิซ่าเป็นอันดับหนึ่งตลอดเลยค่ะอ่ะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มีภาพสวยๆใหม่ๆของเธอออกมาด้วยนะคะ แม่ค้าค่ะ เธอมาอัปเดตรูปภาพให้กับ Blink ได้ดูกันด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า